ชายาริมทาง บทที่ 2เวียนหัว หนี จะต้องหนี ฮวาเฉินพยายามขยับร่างกาย แต่ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากมายนัก ด้วยจำนวนสุราที่บิดาจับกรอกปาก ทำให้ร่างกายของนางไม่ตอบสนองต่อสิ่งใดทั้งสิ้น อึดอัดเหลือเกิน คลืด เสียงเคลื่อนเปิดประตูไม้ดังขึ้น พร้อมกับร่างชายหนุ่มในชุดแดง หยินเยี่ยเดินเข้ามาในห้องหอ เมื่อรู้สึกถึงสิ่งผิดปกติ ตอนผ่านพิธีคำนับฟ้าดิน เขาเดินเข้ามาใกล้เตียงนอน ตรงจุดที่ฮวาเฉินนอนอยู่ ก่อนเอื้อมมือไปเลิกผ้าคลุมหน้าออก ฮวาเฉินรู้สึกเหมือนได้รับอากาศบริสุทธิ์ ความอึดอัดในตอนแรกจึงผ่อนคลายลง ส่งผลให้นางไม่อาจต่อต้านความง่วงงุนได้อีกต่อไป ดวงหน้าของหญิงสาวที่มิได้แต่งแต้มเครื่องสำอางใดๆ เปิดเผยใบหน้าที่นวลเนียนใสกระจ่างให้ท่านอ๋องหนุ่มได้เห็น หยินเยี่ยค่อยๆก้มหน้าลงไปใกล้ใบหน้าของนาง ก่อนสูดจมูก ดมกลิ่นบางอย่างที่ออกมาจากหญิงสาวซึ่งนอนไม่ได้สติ สุรา เขาขมวดมุ่นด้วยความสงสัย ทว่าก็กลับเข้าสู่ความสงบอย่างรวดเร็ว เอาไว้รอนางตื่น ค่อยจับมาคาดคั้นก็ยังไม่สาย เมื่อชายหนุ่มเห็นว่าไม่มีสิ่งใดจะทำได้อีก ก็ดับไฟบางส่วนในห้อง ก่อนจะกลับออกไปยังห้องโถงพิธีเพื่อดื่มกับผู้มาร่วมงานต่อไป ย่างเข้ายามเฉิน ฮวาเฉินค่อยๆลืมตาช้าๆ ทั้งห้องสว่างไสวไปด้วยแสงอาทิตย์ที่ลอดเข้ามาทางหน้าต่างตรงปลายเตียง สวบสาบ เสียงเสียดสีของผ้าปูที่นอนดังขึ้นเบาๆ ที่ด้านซ้ายเรียกความสนใจจากหญิงสาว ฮวาเฉินหันหน้าไปตามทิศทางของเสียงด้วยความงัวเงีย แต่เมื่อเห็นว่าคนที่ทอดกายนอนอยู่ข้างๆเป็นใคร นางก็ตกใจจนแทบสิ้นสติ ท่านอ๋องเพคะ ฮวาเฉินเรียกตำแหน่งของอีกฝ่ายเสียงสั่น ก่อนจะรีบหลุบตาลง เรียกข้าว่าหยินเยี่ย หยินเยี่ยนอนตะแคงตัว เท้าแขนข้างศีรษะ สายตาจับจ้องหญิงสาวไม่วางตา เจ้าเป็นใคร หม่อมฉันเป็นบุตรสาวขุนนาง กรมยุติธรรมขั้น3 ฮัวเสียนคัง ฮวาเฉินเอ่ยชื่อตำแหน่งและชื่อแซ่ของบิดา แม้น้ำเสียงจะฟังดูสั่นสะท้านอยู่บ้าง แต่ก็พูดได้อย่างถูกต้องชัดเจน หม่อมฉันชื่อฮวาเฉินเพคะท่านอ๋อง หญิงสาวไม่กล้าสบตาคนตรงหน้า ข้าไม่อยากจะรู้ ว่าฮั่วเสียนคัง มีบุตรสาวอยู่อีกคน หยินเยี่ยเอ่ยเสียงเรียบ จิตใจของฮวาเฉินเหมือนตกไปอยู่ที่พื้น หม่อมฉันเป็นบุตรสาวที่เกิดกับสาวใช้ภายในจวน ท่านพ่อ จึงไม่ได้แนะนำให้ใครรู้จักเพคะ ฮวาเฉินตอบอย่างหวาดหวาดนางเป็นบุตรสาวที่บิดาไม่ต้องการ เมื่อคนตรงหน้าตอบรับในลำคอแล้วก็ไม่ได้พูดสิ่งใดต่อ แต่ก็มิได้เคลื่อนไหวไปไหนยังคงนอนตะแคงตัวมองนางอยู่อย่างนั้น ฮวาเฉินนึกอยากจะพลิกตัวหนีแต่ก็ไม่กล้าพอ ถ้านางต้องค้างแข็งอยู่ท่านี้อีกไม่นานแขนซ้ายของนางก็คงจะหมดความรู้สึกแล้วแน่ๆในขณะที่รวบรวมความกล้าเพื่อจะเปลี่ยนท่านอนอยู่นั้นเองชายหนุ่มก็พูดกับตัวเองเบาๆ บุตรสาวของขุนนางแซ่ฮั่ว ข้าพูดเช่นนั้นจริงๆเสียด้วย หยินเยี่ยพยักหน้าขึ้นลง ทั้งๆที่แขนยังเท้าศีรษะอยู่ ท่านอ๋องว่าอะไรนะเพคะ ฮวาเฉินได้ยินท่านอ๋องกล่าวถึงตัวเองจึงช้อนตาขึ้นมองที่คางของเขาอย่างกล้าๆกลัวๆเมื่อหยินเยี่ยคิดในใจอยู่สักพัก ก็เอามือข้างที่ว่างเชิดคางของคนตรงหน้าขึ้นมาให้สบตากับตัวเองฮวาเฉินที่โดนบังคับให้เงยหน้าอย่างไม่ทันตั้งตัวตกใจจนดวงตาเบิกกว้างอาจจะเป็นเพราะแสงทองของอาทิตย์ยามเช้าอาบไล้ใบหน้าของชายหนุ่มทำให้หญิงสาวรู้สึกตาพร่าไปชั่วขณะ เจ้าว่าข้า หน้าตาดีหรือไม่ คำถามของท่านอ๋องหนุ่มทำเอาฮวาเฉินกระพริบตาปริบๆในหัวขาวโพลนไปชั่วขณะ ท่านอ๋องหน้าตาหล่อเหลามาก ดูดีมากๆเลยเพคะ ฮวาเฉินจ้องตาหยินเยี่ยก่อนจะเอ่ยออกไปอย่างอึ้งๆเมื่อครู่ตอนเห็นใบหน้าของชายหนุ่มชัดๆนางก็คิดเช่นนั้นเหมือนกันพอเขาถามออกมา นางก็เลยตอบกลับไปตามที่คิดฮวาเฉินตอบอีกฝ่ายด้วยความรู้สึกแปลกๆหรือว่าผิงอ๋อง ที่แท้จริงแล้วเป็นคนหลงตัวเองกันนะ อย่างนั้นหรือ ข้าก็คิดว่าเจ้างดงามเช่นกันเอาไว้คืนนี้ ข้าจะสอนเรื่องสามีภรรยาให้แก่เจ้า คำพูดประโยคนี้ควรจะทำให้นางรู้สึกเคอะเขินแต่กลับทำให้อารมณ์ของนางบรรยายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้เลยทีเดียว คำพูดที่ทั้งตรงทั้งทื่อไม่มีจังหวะจะโคนใดๆราวกับเป็นแค่การรายงานสิ่งที่เขาจะทำออกมาเป็นคำพูดเท่านั้น เพคะท่านอ๋อง ฮาวาเฉินพยักหน้าขึ้นลงช้าๆ เมื่อเห็นสาวงามตรงหน้ามีท่าทีเชื่อฟังดี หยินเยี่ยก็พลิกตัวกลับไปอีกด้าน ลุกขึ้นนั่งที่ขอบเตียงสักพัก ก่อนจะลุกเดินไปหยิบเสื้อคลุมที่พาดอยู่ข้างๆมาสวม เขานั่งลงบนเก้าอี้ตัวที่อยู่ใกล้ที่สุด ก่อนรินน้ำชาดื่ม ขออนุญาตเพคะท่านอ๋อง เสียงของสาวใช้ ดังฟังชัดมาจากด้านนอกของประตู เข้ามาได้ หยินเยี่ยกล่าว นอกจากสาวใช้ที่เดินเข้ามาในห้อง ยังมีผู้คุมกฎ ตามเข้ามาด้วย เมื่อเห็นฮาวาเฉินยังนอนอยู่บนเตียง ทั้งๆที่สวมชุดเจ้าสาว พวกนางก็ไม่รู้จะทำอย่างไรต่อดี พวกนางมีหน้าที่ ที่จะต้องเข้ามาเก็บผ้าปูที่นอนเปื้อนเลือดพรหมจรรย์ ในคืนแรกของการแต่งงาน แต่นี่หญิงสาวยังสวมชุดเจ้าสาวอยู่เลย แล้วพวกนางจะทำสิ่งใดต่อได้อีก จะบอกว่าไม่มีเลือดบนผ้าปูที่นอน เพราะเจ้าสาวไม่ใช่สาวพรหมจรรย์ก็ไม่ถูก เพราะดูท่าแล้ว คนทั้งสองยังมิได้ร่วมอภิรมย์กันด้วยซ้ำ พวกเจ้ามาอีกครั้งพรุ่งนี้ เมื่อคืน ข้ากับนางเมามาก จึงมิได้ทำสิ่งใด น้ำเสียงเรียบเฉยของผิงอ๋อง ช่วยให้ผู้คุมกฎทั้งหลายรู้สึกผ่อนคลาย เพคะท่านอ๋อง ผู้คุมกฎรับคำก่อนถอยฉากออกไปอย่างรวดเร็ว เหลือเพียงสาวใช้4คนที่รอจะเข้ามาปรนนิบัติพระชายาคนใหม่เท่านั้น เมื่อสาวใช้ยกอ่างทองเหลืองมาวางที่โต๊ะข้างเตียง ฮาวาเฉินก็เข้าใจท่าทางและสิ่งที่พวกนางจะทำต่อไปทันที ไม่ ไม่ต้อง ข้าทำเองได้ ฮาวาเฉินลุกขึ้นจากเตียง ก่อนรับผ้ามาจากมือของสาวใช้อีกคน แล้วจัดการเช็ดหน้าเช็ดตาตัวเองทันที สาวใช้ที่โดนแย่งผ้าไปจากมือ ยืนอึ้งอยู่กับที่ สาวใช้ที่จะต้องเข้าไปช่วยเปลี่ยนชุด ก็ไม่รู้จะเข้าไปช่วยดีหรือไม่ สาวใช้ที่ถือชุดใหม่ของพระชายาคนใหม่ ก็ไม่รู้จะยื่นชุดให้อีกฝ่ายแทนดีหรือไม่ ส่วนสาวใช้ที่ถือถาดเครื่องประดับ ยิ่งไม่รู้จะทำสิ่งใดต่อไปดี ชุดนี้ของข้าหรือ ฮาวาเฉินชี้นิ้วไปที่พับผ้า ซึ่งวางอยู่บนถาดไม้ในมือสาวใช้ ใช่แล้วเพคะพระชายา สาวใช้ยังไม่ทันตอบจบคำ เสื้อผ้าในถาดก็ถูกหยิบไปเสียแล้ว หลังจากฮาวาเฉินหยิบเสื้อผ้าได้ ก็เดินไปที่หลังฉากกั้น ซึ่งอยู่ภายในห้อง นางเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยตัวเองคนเดียวได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว ใช้เวลาเพียงไม่ถึงหนึ่งเค่อ ฮาวาเฉินก็ออกมาในชุดกระโปรงชุดใหม่ ส่วนชุดเจ้าสาวนั้นก็พับเก็บอย่างเรียบร้อย หยินเยี่ยที่นั่งดื่มชามองนางตั้งแต่ต้นจนจบ เลิกคิ้วด้วยความแปลกใจชั่วขณะหนึ่ง ก่อนใบหน้าจะกลับไปนิ่งเฉยเช่นเดิม เขารับผ้าชุบน้ำอุ่นหมาดๆจากมือของสาวใช้ ที่อาวุโสที่สุดในกลุ่ม เพื่อนำมาเช็ดหน้าเช็ดตาตัวเอง เขาก็ไม่ใช่คนที่ชอบให้ใครคอยทำอะไรให้เหมือนกัน นี่คืออะไรหรือ ฮวาเฉินถามสาวใช้ที่ดูเด็กกว่านางมาก ซึ่งถือถาดเครื่องประดับอยู่ เป็นที่ครอบผมเพคะพระชายา สาวใช้เด็กรู้สึกตื่นเต้น ที่พระชายาถามคำถามนาง เมื่อครู่พระชายาฉวยเอาปิ่นปักผมที่ต้องใช้คู่กับที่ครอบผมไปใช้ รวบผมตัวเอง โดยที่นางไม่ทันได้ทักท้วง นางจะบอกพระชายาอย่างไรดี เมื่อเห็นสายตากังวลใจของสาวใช้ ฮวาเฉินก็เหมือนจะรู้ตัว ที่ครอบผมนี่ต้องใช้คู่กับปิ่นปักผมอันนี้หรือ ใช่แล้วเพคะพระชายา สาวใช้เด็กพยักหน้าอย่างซื่อๆ เจ้าช่วยทำผมให้ข้าหน่อยก็แล้วกัน ฮวาเฉินกัดริมฝีปาก นางทำพลาดไปเสียแล้ว พอดีว่าข้าไม่เคยใช้ของพวกนี้มาก่อน หญิงสาวเปรยออกมา คล้ายกำลังแก้ตัวกับตัวเองเบาๆ เพคะพระชายา สาวใช้เด็กรีบวางถาดในมือลง ก่อนจะดึงปิ่นเงินออกมาจากมวยผมของฮวาเฉิน ม้วนผมของพระชายาขึ้นใหม่ แล้วใช้ที่ครอบผมสีเงินฝังมุกครอบให้ และเสียบปิ่นเงินเข้าไปตรงรูที่อยู่ระหว่างที่ครอบ ยึดมวยผมของพระชายาไว้ได้อย่างเรียบร้อย ขอบใจ ฮวาเฉินกล่าวขอบใจอย่างคล่องปาก ใบหน้าประดับรอยยิ้มเล็กน้อย ทำเอาสาวใช้ถึงกับหน้าซีด จนเกือบจะทรุดตัวลงไปคุกเข่ากับพื้น พระชายา อย่าได้กล่าวเช่นนั้นเพคะ คำพูดของสาวใช้ทำเอาบรรยากาศหนักอึ้งขึ้นมาทันที สาวใช้คนอื่นต่างก็ก้มศีรษะต่ำจนไม่สามารถต่ำได้อีก ฮวาเฉินเห็นสิ่งที่บรรดาสาวใช้ทำก็รู้สึกว่าตัวเองกำลังทำอะไรผิด นางชำเลืองมองไปทางหยินเยี่ยเพื่อขอความช่วยเหลือ ถัดจากนี้ให้เจ้าคอยติดตามรับใช้นาง หยินเยี่ยมองสาวใช้เด็กที่เป็นคนม้วนผมให้หญิงสาว หยินเยี่ยเดินไปหยิบชุดของตัวเองออกจากตู้ไม้ แล้วก็มองมาทางคนทั้งห้า สาวใช้ทั้งสี่ ต่างก็เดินออกนอกห้องไปอย่างรู้ความ ส่วนฮวาเฉินที่ตามไม่ทัน ยังคงนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้หน้าโต๊ะกระจก ชายหนุ่มจ้องนางอยู่สักพัก ก็หันหน้าไปทางอื่น เขาค่อยๆปลดเสื้อคลุมชั้นนอกทิ้งไปที่พื้น ตามด้วยแกะสายรัด และปลดเสื้อคลุม นอนลงไปกองที่พื้นอีกชิ้น เมื่อถอดเสื้อตัวในออก เขาก็รู้สึกเหมือนได้ยินเสียงคนขยับตัว พอชำเลืองมองก็พบว่าฮวาเฉิน หันหน้ากลับไปทางกระจก หยินเยี่ยนึกขันอยู่ในใจ ถ้านางเปิดตาก็คงจะเห็นภาพสะท้อนของเขาในกระจกอยู่ดีมิใช่หรือ เขามองใบหน้าแดงระเรื่อ ดวงตาปิดสนิทของหญิงสาวอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะกลับมาแต่งตัวต่อ ปึ้ง เมื่อเสียงประตูปิดลง ฮวาเฉินเปิดตามองรอบๆห้องที่ไม่มีใครอยู่ ก่อนจะถอนหายใจออกมาช้าๆ ครืด เสียงเคลื่อนประตูทำเอาหญิงสาวถึงกับสะดุ้ง ผู้ที่โผล่หน้าเข้ามาในห้องก็คือสาวใช้ที่เพิ่งถูกสั่งให้คอยติดตามรับใช้นางนั่นเอง พระชายา หม่อมฉันเซียงเซียวเพคะ ต่อจากนี้จะมาเป็นสาวใช้ประจำตัวของพระชายาเพคะ สาวใช้เด็กย่อตัวทำความเคารพฮวาเฉิน แม้จะดูเก้ๆกังๆไปบ้าง แต่โดยรวมก็ทำได้อย่างถูกต้อง อืม ฮวาเฉินพยักหน้าตอบรับช้าๆ พระชายา หิวหรือยังเพคะ ถ้าอย่างไรไปกินมื้อเช้าที่ห้องอาหารก่อนดีหรือไม่เพคะ เซียงเซียวยิ้มแย้มถาม เข้าจวนมาไม่นาน นางก็ได้รับตำแหน่งเป็นถึงสาวใช้ส่วนตัวของพระชายาแล้ว อนาคตของนางจะต้องสดใสอย่างแน่นอน ได้ ไปกันเถอะ หญิงสาวตอบรับ ก่อนจะหันมาจัดผมของตัวเอง โดยอาศัยเงาในกระจกอยู่พักหนึ่ง แล้วลุกเดินออกจากห้องไป ยามเซิน เมื่อหยินเยี่ยกลับมาถึงจวน ก็มีชายหนุ่มวัยประมาณ20ต้นๆ เดินเข้ามาคุกเข่าอยู่ต่อหน้าเขา คารวะท่านอ๋องพะยะค่ะ ลุกขึ้นได้ หยินเยี่ยอนุญาตให้อีกฝ่ายลุกขึ้น ท่านอ๋อง กระหม่อมได้ตามดูพระชายามาตั้งแต่ยามซื่อ เมื่อชายหนุ่มได้รับอนุญาตให้ลุกขึ้น ก็รีบรายงานสิ่งที่ตัวเองได้รับมอบหมายให้ทำในทันที เดินไปคุยไปเถอะ หยินเยี่ยเริ่มออกเดิน ไปทางห้องหนังสือในจวน ชายหนุ่มอายุน้อยกว่า รีบสาวเท้าตามไปอย่างรวดเร็ว หลังจากพระชายากินมื้อเช้าเสร็จก็เดินเล่นอยู่ในสวนใกล้ๆห้องครัว สักพัก ราวๆครึ่งชั่วยาม จากนั้นก็กลับเข้าห้องนอน แล้วก็ไม่ออกมาอีกเลยพะยะค่ะ เขารายงานผลการเฝ้าดูพระชายาให้ท่านอ๋องทราบ ไม่ออกมาอีกเลยอย่างนั้นหรือ หยินเยี่ยถามกลับ พะยะค่ะ ไม่ออกมาอีกเลย อาหารเที่ยงก็ให้สาวใช้ มาเอาเข้าไปให้ในห้องพะยะค่ะ ชายหนุ่มอายุน้อยรายงานอย่างตรงไปตรงมา แปลก ทำไมอยู่ดีๆ นางถึงได้กลับเข้าห้อง แล้วไม่ออกมาอีกเลย หยินเยี่ยรู้สึกแปลกใจกับท่าทีของพระชายานัก วันนี้นอกจากสั่งให้คนตรงหน้าเฝ้าดูพระชายาแล้ว เขาก็ยังสั่งให้คนไปตรวจสอบสถานะของนางมาด้วย ฮั่วฮวาเฉิน อายุ 20 ปี เป็นบุตรสาวคนโตของฮั่วเสียนคัง ที่เกิดกับสาวใช้ในจวน มารดาตายตอนที่นางมีอายุเพียง 14 ปี มีน้องสาวต่างมารดาที่เกิดกับฮูหยินใหญ่ ชีวิตความเป็นอยู่ในจวนไม่ค่อยดีนัก ตอนอายุ 16 ปี มีการมั่นหมายกับบุตรชายคนรองของแม่ทัพหลี่ นามว่าหลี่หยงเซิ่ง แต่การแต่งงานก็ต้องเลื่อนออกไปครั้งแล้วครั้งเล่า จนกระทั่งเมื่อไม่กี่วันก่อน การมั่นระหว่างคนทั้งสองก็ถูกยกเลิกไป แล้วฮาวาเฉินก็มาแต่งงานให้เขาแทน แปลก แปลกจริงๆ หยินเยี่ยลูบคิ้วของตัวเอง ช่วงนั้นที่ห้องครัวเกิดอะไรขึ้น เขาถามอีกฝ่าย กระหม่อมได้ยินเสียงมาจากในครัว แต่ไม่ได้สนใจพะยะค่ะ ตงซูพูดด้วยน้ำเสียงแฝงความรู้สึกผิด เขามัวแต่เฝ้าดูพระชายาอย่างเดียว ตงซู ข้าเคยเตือนเจ้า เรื่องความรอบคอบแล้วมิใช่หรือ หยินเยี่ยเอ่ยเตือนเสียงเรียบ ขอท่านอ๋องโปรดประทานอภัยด้วยพะยะค่ะ ตงซูก้มศีรษะน้อมรับความผิด ช่างเถอะ ไปได้แล้ว หยินเยี่ยโบกมือให้ตงซูกลับไปทำงานของตัวเอง ส่วนเขาก็เริ่มหยิบม้วนกระดาษที่วางอยู่ข้างๆ ขึ้นมาอ่านอย่างตั้งใจ พระชายาเพคะ ท่านอ๋องกลับมาแล้วนะเพคะ เซียงเซียวที่ถูกจัดให้มารับใช้ฮวาเฉินกลับมารายงานพระชายาถึงห้อง อย่างนั้นหรือ วันนี้ตั้งแต่นางเริ่มก้าวขาออกจากห้อง ทุกคนก็พากันเรียกนางว่าพระชายา การที่ทุกคนให้เกียรตินางเช่นนี้ ช่างต่างจากจวนเดิมของนางเหลือเกิน นางรู้สึกไม่ชิน และรู้สึกไม่สบายใจมาก ถึงอย่างไร นางก็ไม่ใช่คนที่ท่านอ๋องต้องตาตั้งแต่แรก สิ่งที่ทำให้นางอยู่ที่นี่ได้ ก็คงจะเป็นเพราะรูปโฉมของนาง ฮวาเฉินจ้องตัวเองในกระจกทองเหลือง ลูบไล้ใบหน้าของตัวเองช้าๆ ใบหน้าของนางนั้นไม่ต่างจากมารดามากนัก เป็นใบหน้าที่นำความเดือดร้อนและทรมานมาสู่มารดาของนาง พระชายาเพคะ จะไม่ไปหาท่านอ๋องหน่อยหรือเพคะ สาวใช้ตัวน้อย ถามพระชายาสาวอย่างกล้าๆกลัวๆ ข้าควรจะไปพบท่านอ๋องอย่างนั้นหรือ ฮวาเฉินถามกลับอย่างไม่แน่ใจ สีหน้าดูหวั่นวิตกอยู่เล็กน้อย หม่อมฉันก็ไม่ทราบเพคะ เซียงเซียวส่ายหน้าอย่างอับจนคำตอบ นางก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพระชายาควรจะไปพบกับท่านอ๋องด้วยหรือไม่ แต่ว่าพระชายาเก็บตัวอยู่ในห้องมาตั้งแต่เช้าแล้ว น่าจะลองออกไปเดินเล่นรอบจวนบ้างนะเพคะ ยังมีสิ่งสวยงามให้พระชายาไปชมอีกมากนะเพคะ สาวใช้เด็กพยายามชักชวนพระชายาสาว ตอนเช้าพระชายาเดินชมสวนอยู่ดีๆ จู่ๆก็เดินกลับเข้ามาอยู่ในห้องเสียอย่างนั้น แล้วก็ไม่ยอมออกนอกห้องอีกเลย นางที่เป็นสาวใช้ประจำตัวก็ได้แต่เดินเล่นอยู่บริเวณใกล้เคียง เผื่ออีกฝ่ายจะเรียกใช้เท่านั้น เมื่อเห็นว่าพระชายาไม่ตอบ เซียงเซียวก็กลับออกไปนั่งอยู่ที่ทางเดินด้านนอกห้องแทน เอาแต่อยู่ในห้องอึดอัดจะตาย ไม่รู้ว่าพระชายาทนเข้าไปได้อย่างไร เซียงเซียว เสียงกระล่อนของชายหนุ่มทักทายสาวใช้เด็ก ท่านอู่ซี มีอะไรหรือเจ้าคะ เซียงเซียวลุกขึ้น ปัดกระโปรงของตัวเอง ไม่มี คำตอบนั้นทำเอาสาวใช้มองอู่ซีด้วยความงงงวย ไม่มีแล้วเรียกนางทำไมกัน ปีนี้เจ้าอายุเท่าไหร่แล้ว อู่ซีคิดอยู่สักพัก ก็ถามอายุของสาวใช้เด็กออกไป อายุ14แล้วเจ้าค่ะ นางตอบกับเสียงใส ไหนเมื่อครู่บอกว่าไม่มีอย่างไรเล่า แล้วพระชายาเล่า เขาถามต่อ ผู้น้อยไม่ทราบเจ้าค่ะ เซียงเซียวส่ายหน้า เรื่องส่วนตัวของพระชายา นางไม่กล้าละลาบละล้วง อย่างนั้นหรือ ชายหนุ่มโบกพัดขนเป็ด ตบกับหน้าอกของตัวเอง เจ้าไปถามพระชายาดูสิ อู่ซีชี้พัดไปทางพระชายา ผู้น้อยไม่กล้าหรอกเจ้าค่ะ เซียงเซียวส่ายหน้าแรงขึ้น อย่างนั้นข้าจะไปถามพระชายาเอง อู่ซีไม่พูดเปล่า เดินอาดอาดไปทางห้องนอนของพระชายาและท่านอ๋องทันที อะ ท่านอู่ซี รอก่อนเจ้าค่ะ เข้าไปมิได้นะเจ้าคะ เซียงเซียวรีบวิ่งตามชายหนุ่มเข้าไป จะปล่อยให้พระชายาอยู่กับผู้ชายสองต่อสองในห้องได้อย่างไร
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ